วันนี้ให้ลูกถูบ้าน เพิ่งจะมาสังเกตว่าถังทำความสะอาดถังปั่นไม้ถูพื้นที่เจ๊ปานมีเนี่ย ซื้ออันนี้มาน่าจะ2 ปีแล้วมั้ง ตอนซื้อก็แบบว่าลองดูนะ100 กว่าบาท120 กว่าบาทเองค่ะ มันจะแบบจะพังก็ไม่เสียดายนะคะ เขาก็จะมีตัวไม้ถูด้วย ปรับได้ด้วยนะคะ แล้วก็ล็อกได้ เวลาจะถูก็ ล็อกได้ แล้วก็ถ้าจะปั่นก็ แบบว่าเดี๋ยวนะคะ จับก่อนตรงๆ ปั่น และไอตัวผ้านะคะ แถมมา5 อัน โอ้โห ตอนนั้น120 กว่าบาทเนี่ยแหละ เจ๊ปานก็ปรามาสว่าเดี๋ยวก็พังแต่ไม่เสียดาย100 กว่าบาทเอง แต่ว่ามันทนมากอะเพื่อนๆ ใช้มาตอนนี้คือ2 ปีอะไอ้ผ้ายังไม่ได้เปลี่ยนเลย เพราะว่าผ้าเขาแบบทำความสะอาดล้างออกง่าย แล้วก็ใช้ได้ทนมาก คือมันไม่พังอะไรเลยอะเพื่อนๆดูดิ เวลาเราใช้ก็แบบ ทำความสะอาดบ้านได้ดีมากๆเลย แล้วก็ทนทานราคาก็จับต้องได้ ถ้าใครอยากได้แบบเจ๊ปานบ้างนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานจะใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็แพงกว่ากันไม่เกิน150ก็โอ้โห เลื่อนได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องถือมีตัวที่จับเรียบร้อยเลย ไม่ต้องไปซื้อแพง ซื้อแบบนี้ก็ได้ใช้ทำความสะอาดบ้านได้เช่นกันค่ะ